นะครับ ตอนนี้ผมก็รวม Prompt นะครับ เกือบได้ครบทุก สามสิบ ระบบแล้วนะครับนะเดี๋ยวก็ทยอยแจกทีละระบบก็แล้วกันนะครับผม นี่เยอะมาก อันนี้ยังไม่หมดนะครับ จะมีบางส่วนที่ยังพัฒนาอยู่นี่ก็เอาไปต่อยอดนะครับเช่นระบบแสดงผลงานเนาะนี่ก็ก่อนจะเอาไปใช้ก็ให้เปลี่ยนพวก Sheet ไอ ดี Google Drive ไอ ดี หรือ ยู อาร์ แอล Script ต่างก่อนนะครับ หรือท่านอาจจะเขียนเพิ่มเติมลงไปก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยโยนให้ เอ ไอ เนี่ยสร้างนะครับ แล้วก็ปรับตกแต่งตามใจชอบนะครับ มันดูอาจจะง่ายนะครับ แต่เวลาทำจริงก็ต้องใช้เวลานะครับ